เปิดใจคู่ชกล้มแชมป์โลก 3 สถาบัน รุ่นเวลเทอร์เวท ระหว่างเออโรสเปนจูเนียร์กับยอร์เดนิส อูกัส ในเช้าวันอาทิตย์นี้ โดยทางเออโรสเปนจูเนียร์ได้เปิดใจว่า ผมว่าผมพัฒนาขึ้นเยอะมากนะ นับตั้งแต่ตอนที่ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ ผมว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มันทำให้ผมมีความกระหายมากขึ้นจากเดิม ผมรู้สึกเหมือนสมัยที่ผมยังไม่ได้เป็นแชมป์โลก รู้สึกมีสมาธิ มีแรงผลักดัน ตั้งใจที่จะมาซ้อมที่ยิม และเอาจริงเอาจังแบบถึงที่สุด สเปนจูเนียร์ได้กล่าวปิดท้ายบอกว่า เขาไม่รู้สึกอิจฉาเลยที่เสียตำแหน่งผู้ปิดตำนานปาเกี่ยวให้กับทางอูกัส เพราะถ้าเขาฝืนดึงดันที่จะขึ้นชกต่อไป ดีไม่ดีตอนนี้เขาอาจจะกลายเป็นคนตาบอดไปแล้วก็ได้ ใช่ ผมผิดหวังที่ไม่ได้ชกกับแมนนี่ปาเกี่ยว ผมคิดว่าผมชนะเขาได้แน่ แต่สุดท้ายผมก็ไม่มีวันได้รับคำตอบที่ว่ามันน่าเสียดายนะ แต่ก็อย่างที่บอกทุกอย่างล้วนมีเหตุผลของมัน อย่างน้อยตอนนี้ ผมก็ได้ชกกับคนที่ชนะแมนนี่ปาเกียวแทนแล้ว ยังไงมันก็เป็นไปตามที่ผมต้องการอยู่ดี ถ้าผมชนะอูกัสได้อย่างเด็ดขาด ทุกคนก็จะกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า ถ้าผมชกกับแมนนี่ปาเกียว ผมคงอัดปาเกียวยับแน่ ส่วนทางยอร์เดนิสอูกัสก็ได้เปิดใจว่า ผมพร้อมเปิดโหมดบู๊กับเออโรสเปนจูเนียร์ ผมจะเดินหน้าแลกหมัดกับเขาอย่างถึงที่สุด ผมตื่นเต้นมากเลย ที่จะได้ชกกับเออโรสเปนจูเนียร์ที่ถิ่นของเขาอย่างดัลลัส ปกติแล้วสเปนเป็นนักมวยที่นิสัยดีมากๆ ผมนับถือเขานะ ทั้งผมและเขาต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้น ไฟนี้ผมพร้อมลุยมากๆ ผมมันเลือดนักรบ และผมพร้อมแล้ว ที่จะยืนหยัดชกกับเขาตลอดระยะเวลา 12 ยก นี่คือหัวใจสำคัญของไฟนี้เลย ถ้าคุณคิดว่าผมจะมาเป็นหมูให้สเปนเชือด คุณคิดผิดแล้ว ทุกคนจะต้องช็อกตาตั้งแน่ๆ ถ้าผมพลิกล็อกเอาชนะเขาได้สำเร็จ ผมอยากให้ชาวคิวบาทุกคนจงรับรู้ไว้ด้วยว่า ผมทุ่มเทให้กับไฟนี้มากแค่ไหน รอชมผมในวันอาทิตย์นี้ได้เลย ยอร์เดนิส อูกัสกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง